ไม่เรื่องอะไรเมื่อคืนเราคุยกัน ในโกคาดเนาะคนฆ่าหมูกับฆ่าวัวเหมาที่เดียวเลย อาจจะสรุปใจความสั้นไปบ้าง ไม่ได้รายละเอียด ทีนี้คืนนี้เราค้างกันไว้เรื่อง อนาถบิณฑิกเศรษฐีไล่เทวดา อันอย่าหาว่าเป็นเทวดาแล้วจะทำอะไรทุกอย่างได้นะ เพราะคนที่มีศีลมีธรรมที่เหนือกว่าเทวดาสามารถขับไล่เทวดาได้ด้วย มีเทวดาก็ไม่ใช่ว่าจะมีฤทธิ์ทุกอย่างไปอย่าดีเสมอไป งั้นเวลาเราสวดมนต์นะที่พระท่านสวดกันอยู่นักรัฐา ที่เราสวดกันอยู่นะ เพื่อป้องกันภัยทั้งหลายไม่ให้เกิดขึ้น ทั้งไปจากลม ไปจากฝนไปจากอากาศแล้วก็ไปจากโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง นะจึงมีว่านาคพัสวายัคขพัสวา มารพัสวา สุปันนพัสวา คันธพัสมาพัสวาคันธพพัสวาแปลว่า ยักษ์ร้ายคือยักษ์ที่ไม่ดีทั้งหลายจงหลีกหนีไป นาคร้ายทั้งหลายคือพญานาคที่ไม่ดีให้หลีกหนีไป ครุฑที่มีนิสัยไม่ดี เป็นครุฑร้ายที่นิสัยไม่ดีก็ขอจงหลีกหนีไปจากที่นี่แล้วก็มีปีศาจพัสวาพวกปีศาจทั้งหลาย ที่ไม่ดีก็ขอให้หลีกหนีไปจากที่นี่ งั้นในบทนาครตาสูตรไว้ขับไล่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไป คนโบราณยังไว้สวดป้องกันภัยพิบัติ เพราะบางทีพายุอะไรเข้ามาสวดบทนี้มันไม่เข้ามันหลีกไปทางอื่นเพราะมันขับไล่ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป นะแต่เทวดาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมดีใครมีเทวดารักษานี่ปลอดภัยแต่มีเทวดาบางจำพวก ที่นิสัยไม่ค่อยเรียบร้อย นะก็เหมือนกับ นะยกตัวอย่างเรื่อง เมียน้อยกับเมียหลวง นะก่อนจะถึงเรื่องอนาถานี้ต้องลากไปก่อนที่มาของ ฉลากพัด นะบ้านเราไม่ค่อยมีใครถวายฉลากพัดแล้วแต่ถ้าไปทำงานปริวาสก็ดีทำงานต่างๆก็ถวายฉลากพัด นี่เป็นที่มาด้วยเรื่องเมียน้อยกับเมียหลวง นะเป็นยักษ์ไม่ดีแต่กลับใจเป็นยักษ์ที่ดีด้วยธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า นะเขาบอกว่าเมื่อก่อนมีผู้ชายคนหนึ่ง นะมีเมียอยู่คนหนึ่งรักกันมากผูกใจกันปฏิพัทธ์อยู่กันมานานปีแต่ไม่มีลูกสักคนหนึ่ง เพราะฝ่ายผู้หญิงนั้นคงเป็นหมัน นะพอไม่มีลูกแล้วพ่อแม่สามีก็ไม่พอใจเพราะว่าตระกูลเขาจะขาดสูญ ถ้าไม่มีลูกในครัวตระกูลจะขาดสูญไม่มีใครทำบุญให้ไม่มีใครไปเผาศพเวลาตายไม่มีใครไปร้องไห้หน้าโลงศพ เขาก็เลยจำเป็นต้องมีลูกคนอินเดียต้องมีลูกมากๆแล้วต้องมีลูกชายด้วย พอได้สืบทอด ตระกูลก็ต่อไม่งั้นนามสกุลหายคนจีนสมัยก่อนก็เป็นแบบนั้นกับลูกสาวนี่ไม่ชอบเลยชอบแต่ลูกชาย เพราะว่ากลัวว่าแซ่หรือนามสกุลเขาจะหายไป มีแก่คนไทยนี่แหละที่ชอบลูกสาวหวงลูกสาวกับตาย นิสัยกลับเขาอยู่ระหว่างจีนกับอินเดียแต่นิสัยไม่เหมือนเขาห่วงลูกสาวอันนี้สมบัติทุกอย่างยกให้ลูกสาวลูกชายช่างหัวแม่นไปหาเอง นะไปตายเอาดับหน้า นะ นี่ก็เลยเป็นเรื่องที่มานี่พออยู่มาไม่มีลูกก็เลยลำบากลูกสะใภ้กับแม่ผัวก็พาให้บาดหมางกันลูกสะใภ้ทำดียังไงแม่ผัวก็ไม่ชอบ พอไม่มีหลานนี่ก็อุ้ม ในที่สุดทนไม่ไหวก็เลยจัดแจงหาเมียมาให้สามี นะภรรยาก็ไม่ขัดเพราะว่าเกรงใจแม่ผัวด้วยและก็สงสารสามีด้วย นะที่ไม่มีลูกตนเองนั้นเกิดลูกไม่ได้ก็เป็นอันว่าได้เมียเพิ่มมาอีกหนึ่งคน มาอยู่ไปอยู่มาเมียน้อยท้อง ท้องจริงพอจะเกิดเมียหลวงกับเสียดายสมบัติ ถ้าเกิดเมียน้อยเกิดขึ้นมาสมบัติทั้งหมดก็ต้องเป็นลูกของเมียน้อยเราไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็ต้องกลายเป็นหมาหัวเน่าก็เลยเกิดน้อยใจ ก็เลยทำดีกับเมียน้อยทุกวิถีทางพอเมียน้อยเผลอก็เอายาพิษให้กิน นะเมียน้อยก็แทงลูกไปคนแรกเสียใจกันมากทั้งบ้านเธอก็มานั่งเสียใจกับเขาด้วย นะ ทำได้แนบเนียนมากๆจนไม่มีใครสงสัย อยู่มาไม่เท่าไหร่ก็ท้องอีก ท้องอีกก็เป็นเหมือนเดิมอีกท้องครั้งที่สามก็แท้งอีก นะเธอก็เลยคิดว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เพราะเธอรักษาท้องเธอมาปกติไม่มีอาการเลยแต่พอกินของที่เมียหลวงให้ทุกทีเธอก็เลยไม่ยอมกินอีกไม่ว่าเมียหลวงจนกระทั่งท้องเธอใกล้จะคลอด ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่กินของพวกนี้เลย เมียหลวงรู้ทำไงในที่สุดก็เลยมัดกรอกปาก นะก่อนที่จะคลอดให้คลอดก่อนกำหนดเธอก็เลยอาฆาตเอาไว้ อาฆาตเมียหลวงว่าเกิดชาติหน้าฉันใด นะแต่นี้ฆ่าทั้งแม่ทั้งลูกแล้วเกิดชาติหน้าฉันใดขอฉันจงเกิดมาเป็นยักษ์ แล้วจะจับลูกเธอกินให้หมดพร้อมกับตัวเธอด้วย แรงอาฆาตพยาบาทก่อนจะตายเธอถูกกรอกปากแล้วก็ตาย สามีกลับมาเห็นภรรยาตายพร้อมกับลูก แล้วก็รู้เรื่องทั้งหมดก็เลยจัดการ เมียหลวง ขับไล่ออกไปจากบ้านด้วยรุมตืบรุมซ้อมจนในที่สุดเมียหลวงก็ตายด้วย นะเมื่อพวกเธอทั้งสองตายไปแล้ว เมียน้อยก็มาเกิดเป็น หมูสัง นะไม่ได้เกิดเป็นยักษ์นะมาเกิดเป็นหมูสังก่อน เมียหลวงก็มาเกิดเป็นไก่ เป็นไก่ป่านะวันก่อนเราก็เล่าเรื่องไก่ป่ากับหมูสังไปสร้างเจดีย์ แต่สองตัวนี้เป็นคู่อาฆาตกัน นี่ไม่ว่าไก่จะฟักสักเท่าไหร่หมูสังก็มากินลูกหมด พอแม่ไก่ไปแอบฟักที่ไกลพอลูกออกมาปลามาเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับหมูสังตัวนี้ก็มากินลูกเกลี้ยง จนครอกที่สามแล้ว ไก่ป่าก็เลย สู้กับมูสังมูสังก็เลยกัดตายและกินลูกก่อนจะตายไก่ป่าไก่ป่าก็เลยผูกเวรไว้ว่าเมียหลวงที่กลายเป็นไก่ป่าเพราะชาติก่อนไม่เคยมีลูกชาตินี้ก็มีลูกสามครอกเลยครอกของเยอะๆมูสังกินหมดลูกไม่เคยได้โตพอเป็นลูกเจี๊ยบมันก็กินเกลี้ยงผูกอาฆาตไว้ ก็เลยเมียหลวงที่เป็นไก่ป่าอย่าไม่ดีนะใครเป็นใครนะเพราะมันหลายชาตินะ งั้นเดี๋ยวคนเล่าก็มั่วงั้นเธอจำไม่ถูกว่าไหนเมียน้อยเมียหลวง ปรากฏว่าเมียหลวงก็เลยไปเกิดอาฆาตพยาบาทอีกแม่ไก่พยาบาท แม่ไก่พยาบาทขอฉันจงเกิดเป็นพยัคฆ์ในชาติหน้าแล้วฉันจะกินลูกเธอให้หมด ปรากฏว่าเมื่อแม่ไก่ตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นวัว วัวคือเมียน้อยหรือเมียหลวง เออมาเกิดเป็นเสือ เสือนี่คือเมียน้อยเมียหลวง เมียหลวง ทีนี้ มูสังเมื่อตายไปก็มาเกิดเป็น งัว ทุกครั้งที่งัวเกิดลูก เสือก็จะมากินลูกนางเสียทุกทีกัดกินต่อหน้าต่อตาแม่งัวสู้เสือไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เสือก็คาบลูกเยาะเย้ยไปนั่งกินต่อหน้าต่อตาจนหมดทุกทีเกิดครั้งที่สองอีกก็กินหมดอีกพอครั้งที่สามก็กัดแม่มันด้วย นะขบคอแม่มันเลยแล้วก็กินลูกด้วยก่อนที่แม่งัวจะตายจำไม่ดีนะ เมียหลวงหรือเมียน้อยเป็นงัว เมียน้อยเป็นงัว เธอก็เลยไปเกิดเป็นยักษ์ เมียน้อยไปเกิดเป็นยักษ์ก็คืองัวเนี่ยไปเกิดเป็นยักษ์ ทีนี้แม่เสือ มาเกิดเป็นคน แล้วก็สวยมากด้วย เกิดมาสวยจังวิบากกรรมทำให้สวยอันนี้มาสวยเพราะกรรมแล้วสามีเธอ ทุกชาติก็มาเกิดตามที่เธอเป็น เมื่อตอนเมียหลวงไปเป็นไก่สามีก็ไปเกิดเป็นไก่ด้วยเป็นไก่ตัวผู้ พอตอนนี้มาเกิดเป็นงัวก็มาเกิดเป็นงัวตัวผู้ทีนี้มาเกิดเป็นคนก็กลายเป็นคนต่อ นะเมียหลวงก็มาเกิดเป็น เมียหลวงมาเกิดเป็นคนแต่เมียน้อยไปเกิดเป็นยักษ์ ทุกครั้ง ที่เธอจะคลอดเธอต้องเดินทางกลับบ้านตัวเอง นะแต่ไปไม่ทันถึงนางยักษินีก็มาจับลูกกินจะทุกที จนกระทั่งว่าท้องที่สาม คนอื่นมองไม่เห็นแต่เธอมองเห็นว่ายักษ์จะมาจับลูกเธอกินทุกทีลูกเธอก็จะตาย แต่คนอื่นมองไม่เห็นยักษ์เห็นแต่ว่าเด็กตายตัวเขียวหมด นะเธอก็เลยไม่รู้ทำยังไงแล้วเธอก็เลยว่าครั้งนี้จะไม่เกิดที่บ้านสามีจะกลับไปเกิดที่บ้านตัวเอง ในที่บ้านแกคงจะมีศาลเจ้ามีอะไรดีอ่ะ นางยักษ์เข้าไปไม่ได้แต่ที่เข้าไปไม่ได้เพราะนางยักษ์นั้น มีเวรจะต้องไปทำเวรก็คือวาระนะมาจากวาระที่ต้องไปดูแลท้าวเวสสุวรรณเพราะเกิดเป็นยักษ์เป็นหน้าที่ต้องไปกวาดวิวะกวาดวิมาน นะดูแลสวน ใครที่กลายเป็นยักษ์เมียน้อยหรือเมียหลวง กับคำอธิษฐานว่าชาติหน้าก็เกิดเป็นยักษ์ใช่ไหม ประสงค์ของเธอมาประสบแล้วเธอก็เกิดเป็นยักษ์มากินลูกแต่ลูกคนที่สามไม่ได้กินเพราะว่ายักษ์จะต้องไป อยู่ที่วิมานท้าวเวสสุวรรณเป็นเวรของนางที่จะต้องไปดูแล วิมาน พอครบกำหนดรีบกลับมาก็คิดว่าเมียน้อยคงเกิดลูกแล้ว นางอยู่บ้านแม่ตัวเองเห็นว่าลูกปลอดภัย นะลูกสามสี่เดือนแล้ว ลูกปลอดภัยดีแล้วก็คิดว่าเราควรจะกลับบ้านสามีได้แล้ว ก็เลยเดินทางกลับอุ้มลูกกลับระหว่างที่นางอุ้มลูกกลับเป็นเวลาเดียวกับนางยักษินี กลับมาจากวิมานท้าวเวสสวรรณรีบกลับมาหา นะมนุษย์คนนี้ให้ได้ก็คือเมียหลวงจะมากินลูกเพราะว่านางยักษ์มันระลึกชาติแต่หนหลังได้ ว่าชาติก่อนมันเคยอธิษฐานขอมากินลูกมันรีบกลับมาเพื่อกินลูก นะ เมียหลวงพอเห็นว่านางเมียน้อยเนี่ยตามมานางยักษินีตามมาเห็นแต่ไกลรีบวิ่ง วิ่งไปไหนอะวิ่งหนีให้พ้นคนอื่นมองไม่เห็นตะโกนบอกว่ายักษ์จะมากินลูกช่วยด้วยใครก็จะไปรู้ยังไงไม่เห็นมีใครอีนี่บ้าอยู่คนเดียว คนก็หลีกทางให้ว่าคนบ้าอุ้มลูกหนียักษ์ยักษ์ที่ไหนไม่เห็นมีมองก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรนางวิ่งไปวิ่งมาทำยังไงไม่ได้แล้วเห็นวัดพระเชตวัน เห็นวัดพระเชตวันอยู่ข้างหน้า นึกถึงพระพุทธเจ้าคนอื่นเป็นที่พึ่งไม่ได้แล้ว ยังไงก็จบแน่ๆ นางยักษินีใกล้เข้ามาจะถึงแต่วัดมันอยู่สุดลูกหูลูกตามันต้องข้ามทุ่ง ก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้านางก็เลยชูลูกบอกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าไม่มีอย่างอื่นแล้วพระเจ้าข้าเป็นที่พึ่งขอพึ่งพระพุทธองค์ขอพระพุทธองค์ทรงช่วยดิฉันด้วยขอบุตรของหม่อมฉันปลอดภัยด้วย หม่อมฉันขอยกบุตรนี้ถวายแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลูกชายของเธอเธอถวายให้เป็น ลูกพระพุทธเจ้าเลยนะ นางยักษินีพอใกล้พอคว้าปั๊บมันไปอยู่ไกลลิบเลย พอเธอพูดจบนางยักษินีมาถึงพอดีพอเอามือจะจับเด็กมาหักคอกิน นะบอกสู้วางให้ดีนะแต่วันนี้ไปแถวเยี่ยวไซซ่าท่านยักษ์มันอยู่นะในซ่านั้นมันมาหักคอเลย ปรากฏว่ามันถอยไปอยู่ไกลลิบเพราะคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ นางก็ตกใจเอ้าเมื่อกี้กูจะคว้าทำไมมาอยู่สุดลูกหูลูกตาด้วยกำลังแห่งยักษ์ วิ่งไปตุ้ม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 เธอก็วิ่งไปวัดยังอยู่ไกลเลยยังไม่ถึงยังเป็นกิโลนะ เนี่ยพอมันทุ่งนามองเห็นแต่ไกลก็เห็นวัดอยู่โน่นนะ นะคงจะได้แค่วัดแม่ชีบงกุฎแต่นั้นนะเป็นทุ่งนาแล้วก็วัดพระเชตวันอยู่บนเนินข้างบนเห็นแต่ไกลไม่รู้ทำไงก็ธัมมังสรณังคัจฉามิครั้งที่สองนางท่องอีกข้าพเจ้าไม่มีอย่างอื่นเลยเป็นที่พึ่งขอพระธรรมจงเป็นที่พึ่งธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วสวากขาโตภควตาธัมโมนางท่องจนจบปรากฏว่าพอจบปั๊บนางบอกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอ ยกบุตรสุดที่รักนี้ถวายเป็นธรรมบูชา นางยักษ์คว้าเสร็จไปอยู่ไกลลิบเลยนางเชื่อพุทธคุณมีจริง พระธรรมคุณมีจริงๆด้วย นางยักษ์ก็ถอยไปพอคว้าปั๊บมันหายไปไกลเหมือนเรากำลังคว้าอยู่แล้วมันหายไป นางยักษ์ก็มองเอ้าเมื่อกี้กูจับมาใกล้จะติดแล้วแล้วทำไมมันมาอยู่นี่ เอ้าอีนู่นมาอยู่สุดลูกหูลูกตาใกล้จะถึงวัดรีบวิ่งตามไป นางก็อุ้มลูกวิ่งไปอีกยักษ์ก็มาจะถึงนะ ใกล้จะถึงประตูวัดเต็มทีแล้ว จากนี่ไปกุฏพี่ศรีได้แล้ว แต่ยักษ์ก็มาถึงพอดีมันก็เลยบอกข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญผู้จะปฏิบัติตามธรรมที่พระเจ้าท่านแสดงไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอยกบุตรนี้ถวายเป็นสังฆบูชา ขออำนาจแห่งคุณพระสงฆ์จงรักษาบุตรข้าพเจ้าให้ปลอดภัย พอนางยักษ์มาคว้าตุ้มไปอยู่สุดลูกหูลูกตาเหมือนเดิมอีก นางถึงใจสารณะสามประการเสร็จ นางยักษ์วิ่งคว้ามานางเข้าประตูวัดพอดี พอมาถึงก็มายืนเหวนอยู่หน้าประตูทกคอแลก้าวไม่ได้ เทวดาที่เฝ้าประตูวัดไม่ให้นางเข้าวัด เพราะนางเป็นนางยักษ์ เพราะยักษ์ร้าย ยักษ์ที่มีโทสะนั้นไม่ได้มาด้วยศรัทธา ไม่ให้เข้า นะ เราเทวดาทั้งหลายไม่อนุญาตให้นางยักษินีเข้าไปในวัด คนอื่นมองไม่เห็นแต่นางยังมองเห็นว่ายักษ์ยังยืนอยู่หน้าประตูนางรีบวิ่งเข้าไปสู่พระธรรม สภา พระเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ นางหมอบคลานและชูบุตรเข้าไป นะผ้าหลุดผ้าลุ่ยเธอวิ่งไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่เหลืออะไรเหลือแต่ตัวจริงๆนะวิ่งไปชาวบ้านกลัวตกใจเอาผ้ามาห่อให้นาง พระเจ้าว่าอย่าไปขวางปล่อยให้เธอเข้ามาเถอะ เขาก็เลยผ้าห่อให้เป็นว่าลูกคนบ้า นึกว่าคนบ้า ช่วยด้วยพระเจ้าข้า ช่วยข้าพเจ้าด้วย นางยักษินีจะมาจับลูกของข้าพเจ้าไปกิน เธอกินลูกข้าพเจ้าไปสองคนแล้ว นี่เป็นคนที่สาม นางตามมาอีก ขอพระองค์จงโปรดกระหม่อมด้วย กระหม่อมขอถวาย ในที่สุด พุทธเจ้าก็นางก็เลยเอาบุตรไปตั้งไว้ที่ฝ่าพระบาทพุทธเจ้า พุทธเจ้านั่งขัดสมาธิอยู่คือใส่ตัก ไปตั้งไว้ตรงตักเลย วางใส่ตักพุทธเจ้า นะ แล้วก้มลงกราบ พุทธเจ้าจึงบอกว่าดูก่อนท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลาย ไม่มีใครมองเห็นนางยักษินี แต่เธอนี้มองเห็น แล้วเรื่องที่เธอกล่าวก็เป็นเรื่องจริง ขอทวารบาลทั้งสอง ที่เฝ้าอยู่ตรงประตู ปล่อยให้นางยักษินีเข้ามาในวิหารเถิด การเข้ามาของเธอจะเป็นประโยชน์แก่ชนทั้งหลาย ปรากฏว่าพระเจ้าตรัสจบนางยักษ์ยืนอยู่ทนโทษเต็มหน้าประตูเลยชาวบ้านตกใจไปอยู่กองเดียวกันหมด เห็นไหม ยักษ์มันใจไม่ดีหน้าตามันถลนเขี้ยวใหญ่มาเลย ปกติยักษ์มันสวยนะ แต่พอมันกินคนเข้าไปกินสัตว์เข้าไปรูปร่างหน้าตามันหน้านิ้วคิ้วเดียวหมดตัวดำผมหยิกหมดแหละ มันเป็นภาคที่น่ากลัว นี่คือยักษ์ร้าย นะ มันจะไม่สวยงามความสวยงามมันหายไปหมด นะ น่ากลัวกว่าภูตผีปีศาจอีก นะ ตาเต่าข้าลูกลูกกลิ้งเกลือกไปมายืนชุ่มว่าตรงประตูวัด ปรากฏว่าเทวดาก็เลยปล่อยให้นางยักษินีเข้ามา นางยักษินีเข้ามาก็กลัว กลัวพระพุทธเจ้า นางสั่นไปหมดแต่เทวดาบังคับให้นางเข้าไปก็ก้มลงกราบ ก้มลงกราบ แล้วก็นั่งอยู่ข้างๆนะพระเจ้าชาวบ้านก็ตกใจกลัวหนังหนังถึงหยักมาก้าวว่างตัวเดียวเต้าหนังตะมุนตึนตึกอยู่น้ำถุย ต้อยไปอยู่ก้นมุมก้นมุมแต่ก็ยังมั่นใจในคุณพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสามารถทำขนาดนั้นได้แล้วยักษ์ก็กลัวสั่นอยู่เงี้ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะเล็บเล็บก็โจกหนัง พระเจ้าว่าดูก่อนเธอทั้งสอง เราตถาคตจะตรัสอะไรให้เธอฟัง เธอรู้ไหมว่าพวกเธอเบียดเบียนกันมากี่ภพกี่ชาติ นางยักษินีบอกว่าไม่ทราบพระเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้แต่เพียงว่าเกลียดนางเหลือทน จะต้องจับลูกนางกินให้ได้ทำของที่นางรักที่สุดให้ได้ พุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นให้พวกเธอทั้งสองฟัง พวกเธอเบียดเบียนกันมาอย่างนี้ ตั้งกี่ภพกี่ชาติแล้วเธอจะเบียดเบียนกันต่อไปอีกไหม ยักษ์กับนางทั้งสองเมื่อฟังประวัติของตัวเองจบ ระลึกนึกได้ ถึงโทษของการจองเวร ก็เลยสำเร็จเป็นโสดาบันทั้งคู่ ส่วน เมีย หลวงที่มาเป็น มนุษย์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ สำเร็จทีหลังแต่ว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขอบวช แล้วบุตรของนางก็บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเขาเลี้ยงและโตแล้วก็บวชเป็นสามเณรแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หมดเวรกันที่จองเวรกันมายาวนาน ตั้งกี่ภพกี่ชาติจองเวรกันมาสนุกเลยนางยักษินี เมื่อ ไม่มีอะไรจะกินเพราะเป็นพระโสดาบันไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว ก็ไม่รู้จะกินอะไรเป็นอาหาร นางก็เลยไม่มีที่อาศัย ชาวบ้าน เห็นว่านาง นั้นเป็นยักษ์ แล้วก็มีฤทธิ์มากด้วย ก็เลยสร้างศาลาอยู่ตรงเถียงนาให้นางอยู่ตรงทุ่งนา นางกลายตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ก็เลยทำเป็นศาลเจ้าให้นางอยู่แล้วเอาของไปให้นางกินทุกวัน เอาของไปบวงสรวงนางจะได้ถาม ว่าทำนาตอนไหนฝนตกข้าวจะดีหรือไม่ดีเพลี้ยจะลงตั๊กแตนจะอะไรไหมแล้วก็ฝากให้นางดูแลไร่นา นางก็ตกลงรับคำดูแลไร่นาชาวบ้านก็ของไปเซ่นไหว้ ทีนี้พอคนหมู่บ้านอื่นรู้ก็เอาของมาให้คนนี้ได้ผลทำโน่นทำนี่นางทำนายทายทักทุกอย่างได้แม่นก็ได้วิชาการตัวนี้แหละเลี้ยงชีวิตตัวเองในการเป็นยักษ์ นะเพราะไม่ต้องไปเบียดเบียนชีวิตใคร แล้วก็สมาทานถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะ นะบำเพ็ญตัวรูปร่างหน้าตาที่เคยบูดเบี้ยวที่เคยน่ากลัวก็กลับมาสวยงามดังเดิมเหมือนกับนางอัปสรแต่ก็ยังเป็นยักษ์เพราะฝ่าเท้านั้นเสมอ มือเท้านั้นใหญ่นิสัยก็ยังอีลึงตึงตังเหมือนเดิม นะก็ยังมีนิสัยที่หยาบแต่ก็อ่อนโยนลง ก็ไม่มีรูปร่างน่ากลัวอีกก็เลยทำให้ของที่นางเขามาถวายนางเนี่ยเต็มไปหมดแต่ละวันไม่รู้จะไปไหน นางก็เลยไปกราบพระพุทธเจ้า ว่าของที่เขามาบวงสรวงมาเซ่นไหว้ข้าพเจ้าไม่สามารถจะทานได้หมดคือกินไม่หมดพูดง่ายๆนะข้าพเจ้าอยากให้พระภิกษุทั้งหลายมารับบาตร มารับบาตรของที่นางเหลือตรงเนี้ยของที่เขามาถวายนางไม่ใช่เหลือนะส่วนที่ส่วนที่นางไม่หมดแล้วนางจะเตรียมเอาไว้ถวายพระขอให้พระมารับบาตร นะก็เลยบอกว่าขอให้พระท่านจับฉลากกันมา นางไม่อยากจำเพาะเจาะจงใครแต่ให้จับฉลากก็เลยต้องมีพระห้ารูปทุกวันจับฉลากกันเขาเรียกว่าฉลากภัตเพื่อไปรับ ภัตตาหารหรือภัต ฉลากภัตของนางยักษินีนางยักษินีก็เลยถวายฉลากภัต ทุกวันวันละห้ารูปห้ารูปห้ารูปนะด้วยของที่เขานำมาเซ่นไหว้บวงสรวง นะก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีการถวายฉลากภัตติดมาจนถึงทุกวันนี้นั้นมาจากยักษ์นะฉลากภัตในนางยักษินี นะนางพอหมดกรรมตรงนั้นก็ไปจุติบนสวรรค์ นะหมดกรรมจากยักษ์เพราะว่าเป็นโสดาบันงั้นพอหมดกรรมก็จุติไปเป็นเทวดาแทน นะแล้วก็เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นะนี่คือผลของการจองเวร นะต่อกันมางั้นยักษ์ร้ายก็มี เทวดาไม่ดีก็มีอย่างเช่นเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐี